สวัสดีครับอยู่กับผมฮีงกี้ลิ้นซิ่งครับ ย้ายอีกแล้วพี่น้องย้าย มาได้สองวันย้ายอีกแล้ว ย้ายไปปักหลักอยู่ที่เดิมครับ หลังบ่อขยะ เหมือนเดิม ช่วงนี้จะได้ย้ายบ่อบ่อยครับเพราะ งานหน้าดินเนาะมันไม่มีตาแกบอกว่าถ้าหาหน้าดินได้อะตามีหน้าดินประมาณพันเที่ยว งานหน้าดินประมาณพันเที่ยว แต่งานหน้าดินไม่มีครับ ทำไมฟิล์มรถนี้เป็นอย่างนี้อ่ะ มีงานหน้าดินอยู่พันเที่ยวแต่มันไม่มีงานเนาะ กำเลย นี่ครับวันนี้เรารับจ้างป๋าตุงได้ห้าวันแล้วครับ ในเรื่อง รอคิตตี้ครับ รับจ้างป๋าตุงรอคิตตี้ ดีกว่าอยู่บ้านเฉยๆครับอยู่บ้านเฉยๆไม่มีตังค์ใช้ หมดแต่ตังค์ไปเรื่อยๆแล้วก็พอได้กระเจาะกระแจะไปใช้ไป รอช่วงเกี่ยวข้าวเนาะ ช่วงเกี่ยวข้าวเราก็ กลับมาขับคิตตี้คืน เหมือนเดิมครับ วิ่งข้าวอีกครับ นี่ก็เตรียมขึ้นรถไถแล้วครับ แซมวิ่งหุงข้าวหุงปลาแล้วนะ หุงข้าวหุงน้ำแล้ว เตรียมแล้วครับเตรียมกลับแล้วครับ ฮะ นาเซ็กเล่นอะไรอ่ะนาเซ็ก หัวมุดเลยนะนาเซ็ก ฮ่าฮ่า เกมตอนจบครับ <laughs> กำ เกมตอนจบครับ เดี๋ยวเราต้องจอดรถไว้ตรงนี้เลยเพราะว่า เราจะถอยหลัง ไปเอาของขึ้นนะ เต้ยเก็บงานเสร็จยัง เก็บงานเสร็จยัง เก็บงานเสร็จยัง ไม่อยู่นานๆนะวะสาวดิ เออฟลออีกแล้วหลังอีก ไปขึ้นรถไถครับ เราไปตักเอไม่โคดีกว่า เรามาดูสภาพแมคโครครับ ไม่มล้อเหล็กขับอันเดียวเองครับเปื้อนหมดเลยครับ เตรียมครับเตรียมกินข้าวครับเก็บสัมภาระย้ายกลับบ้าน กับ สำมะโนครัวคืน แซมหุงข้าวสุกยัง หุงข้าวสุกยัง โอ้ สวัสดีครับ คุณดินยังไงให้หมดงานเร็วเถอะ
หมดเร็วเถอะ
งานอันนั้นไม่ได้นู้ยงานยี่สิบเที่ยวอะไรร้อยยี่สิบเที่ยวไม่ได้
เออยี่สิบเที่ยวเขาเอาหน้าดิน ฮะ
อืม ถ้าแกให้ขยายอีกคืออยู่เนาะ แต่ก็ต้องมาเอาดินอันนี้ออกให้แกหมดดีเนาะ
ขยายไหนมันต้องดินเหนียวไม่มาหมดก่อนแล้ว
ไปไหนต่อเลยกลับบ้าน เอารถไปโคไปไหนเห็นขึ้นมาถ่ายรูป
ฮัลโหล อ่ะฮัลโหลลุงครับเหลือจักเที่ยวเนาะ อ๋อเบิดแล้วปะครับ ครับผมครับเดี๋ยวจังใดลุงคันได้คันมีหมองลุงอีกก็โทรหาเด้อ เดี๋ยวผมจะย้ายออก ครับผมครับครับ ครับผมครับครับครับ อ๋อครับเดี๋ยวรู้พอดีแหละหาเติมครับ
แซมได้อะไรฉันวะแซม
ครับผมครับครับครับ
เฮ้ยแค่นี้ต้องล็อกรถด้วย
ครับผมครับครับครับ
อันนี้ไง
ข้าวก็ไม่เอาลง หมดแล้วแม่นบ้า แมน
หมดแล้ว
ไปลองเรือเรา ล่องยาวๆเลย
ลองยาวจริงอ่ะขายาวเลย
ใครเติมน้ำมันห้าร้อยวันนี้เตรียมตัวเลยครับ <laughs> ให้ถึงมาถาม
พี่ต้องใส่อีกครั้งหนึ่ง
สายสีใต้ล่ะเออ
ดันเนินเลย
มีจะเนินทั้งนั้นเลย เนินสายสอง
ใส่สามอีก
สายสาม ไปเนินสูงสายสี่อีกอู้หมานหมาน ได้เยอะไหม แล้วประมาณนิ้วหนึ่งอะนะมิม
เอ้ยตะโลต้นอาบัด
ได้ไหมวะ
อันนี้มัน โอ้เงินเบิดว่ะ
แล้วเท่าเนี่ย
เฮ้ย
เติมปะ ไม่ต้องเติมแล้วไปเติมแมคโครปะ
โอ้ย
หากหากคือเก่าบ่มีเปลี่ยนแปลง เออวันนี้แซมหุงข้าวให้กิน
ถูกไหม
กระดับ <laughs> แซม
ฮะ
อืม
นี่ปะ
ละมุนปัว ไอแซมข้าวดิบเลยนี่
ถูกอยู่ฮิง
ดูยังไงข้าวสุก
ให้เติมตังค์ได้ปะ
ฮะ
ใครมีพอใครมีพร้อมเพย์บ้าง
กินดู
ไงมีอยู่
ฮะ
มีอยู่มีอยู่
เติมมาไหนนะ
เออ
แข็งจึ๊กเลยแม่แซม
เบิดพอดีเลยว่ะว่าท่านดูเลย
แล้วข้าวข้าวมาเช้าล่ะ
เอาเมื่อเช้าสุกไหม
ใครหุง
โอเค
สุกแล้วเนาะ ไอ้มันแข็งเลยแซม ใส่พรมน้ำอีกนิดหนึ่งไป
กำลัง ก็ดีเลย
ครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ